ครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพามาชมในส่วนของอโลคาเซียฟอนิคาต้านะครับอโลคาเซียฟอนิคาต้าเนี่ยจะเป็นไม้ที่มีอยู่ทางภาคตะวันออกของไทยนะครับ ก็คือจะมีอยู่ในจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับ ก็จัดเป็นกลุ่มอโลคาเซียที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับ จะมีในส่วนของที่เป็นด่างเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นด่างสีขาวนะครับ ตอนนี้คือเขาก็สามารถให้ลูกที่เป็นในส่วนของที่เป็นหน่อแล้วก็เป็นไข่ได้เหมือนกับกลุ่มอโลคาเซียทั่วไปนะครับผมความสูงโดยประมาณของเขาถ้าเต็มวัยที่เคยพบ นะครับ ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณสัก 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับผม จัดว่าเป็นอโลคาเซียอีกตัวที่มีความสวยงามไม่แพ้ตัวอื่นๆนะครับผม อันนี้เป็นลักษณะของสีขาวครับ แล้วก็อีกตัวข้างๆก็จะเป็นลักษณะของสีเหลืองนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มครับ สวัสดีครับ